สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อืมนะก็
ผ่านไปแล้วฮวงจุ้ยสัญจร
สัญจรก็
คนเยอะไหม
สนุกห้าสิบคน
ค่ะ
นะครับก็เป็นคนใหม่เยอะมากนะครับเที่ยวนี้เป็นคนใหม่เยอะมากก็เลยได้
อืม
สอนแบบช้าๆสอนพื้นฐานซึ่งตาโตก็ไลฟ์ไปแล้วนะก็
ค่ะ
คนที่สนใจอยากติดตามก็ไปดูย้อนหลังหรือคนที่กำลังจะเรียนในคอร์สเร่งรัดวันที่
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับสิงหา ควรอย่างยิ่งที่จะมีพื้นฐานได้เข้าไปเรียนรู้ก่อนนะครับ
อืม
ป๋าสอนเรื่องของ
โตสู
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับโลสูแล้ว
การเคลื่อนที่ของพลัง
สองเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของพลังแล้วก็เรื่องของสมดุลของพลังก็คือสี่สัตว์เทพเจ้า
ค่ะ อืม
นะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในทางฮวงจุ้ย เป็นพื้นฐานสำคัญเลย ก็เหมือนที่เกริ่นไว้นะเรียนแค่ฮวงจุ้ยสัญจร ก็เป็นมีความรู้มากกว่าอาจารย์ฮวงจุ้ยทั่วไปแล้ว นะครับ ก็ถือว่าอย่างน้อยเลือกที่อยู่อาศัย
ค่ะ
พินิจพิจารณาได้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรในเบื้องต้นได้ก่อน
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นพื้นฐานที่ถูกต้องถ้าสนใจศาสตร์นี้นะครับ ถ้าอยากเรียนรู้มีความต้องการที่จะซื้อบ้านหาบ้านใหม่จัดการอะไรใหม่ที่ดินใหม่เลยเนี่ยอย่างยิ่งที่จำเป็นต้องไปเรียนนะจะได้เข้าใจ
หมายถึงเรียนฮวงจุ้ยสัญจร
ใช่ หรือฮวงจุ้ยเร่งรัดก็ได้
คือ คือจริงๆแล้วเรามีช่องทางหลายช่องทางนะคะ ถ้าต้องการเรียนเป็น case study
อืม
เรียนที่ห้องเรียนที่ปากเกร็ด
เออพูด
นะคะ ที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
อ่า
ในกรุงเทพนะคะ
นะพูดถึง
แล้วส่วนใหญ่ก็จะประกาศว่าจะเสาร์ไหนนะคะตามปกติเนี่ยก็จะเป็นเสาร์ที่สองและเสาร์ที่สี่ของทุกเดือนนะคะซึ่งครั้งหน้าต่อไปก็จะเป็นวันเสาร์ที่สิบสองสิงหาคมนะคะ
เออ ใช่ สิบสองสิงหาใช่ครับเป็นวันแม่พอดีนะครับ
ใช่
ก็มีการเรียนการสอนนะครับที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับ
อืม ซึ่งในวันนั้นมีกรณีพิเศษด้วยนะคะ ใครไปจะได้รับนะ ได้รับรางวัล
อืมได้รับยันได้รับยันนะ
ที่ไปนะคะก็คือ อ่า ท่านอาจารย์จะแจกของนะคะ พูดง่ายๆว่าแจกในวันแม่แหละนะคะ
แจกยัน อ่าพระโพธิสัตว์
อวโลกิเตศวรนะคะ
อันนี้ซึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตนะจับสังเกตที่ท่านอาจารย์แจกให้นะครับ
ค่ะ
หลายครั้งแล้วเนี่ยที่เป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยมาตั้งแต่ยันพญายมประจันยุคเก้าประจำยุคเก้านะครับแล้วก็
อืม ยันอักษรรุนเพื่อความโชคดี
ยัน ลูนนะครับเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย
เรียกทรัพย์เรียกโชค
อ่ะก็ล้วนแล้วแต่เป็นเคล็ดที่จำเป็นต้องใช้ในยุคเก้าทั้งนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
และเป็นเคล็ดที่เป็นพื้นฐานจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียตังค์เลยนะแค่สละเวลามาเรียนได้ความรู้ด้วยได้ของเคล็ดกลับไปทำฮวงจุ้ยด้วย
อืม ค่ะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าวันที่
แล้ว
ถ้าวันที่ สิบสอง ใครจะเรียนนะคะ รบกวนตรวจ เอ ที เค มาด้วยนะคะเรายังคงไม่ประมาทนะอืม
ใช่เราเราตรวจอยู่แล้วใช่ครับ เราต้องการผล เอ ที เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคุณสามารถใช้แสดงผลที่
ค่ะ
ตรวจมาแล้วกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับวิธีการก็คือถ่ายคู่กับ
อืม บัตรประชาชน
นาฬิกาดีกว่า
อ๋อ โอเค
โทรศัพท์ที่มีนาฬิกามีวันที่
วางไว้บนโทรศัพท์ แล้วก็โชว์ว่าวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็วางผล
เออ เออ
เอ ที เคไว้ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
นะ ไม่ต้องเอาปฏิทินนะเพราะปฏิทินมันอยู่ที่
อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพราะว่า
อ่าต้องการให้ลงทะเบียนนะครับ
ใช่ ลงทะเบียนเพื่อที่เราจะจับรางวัลกันอืม
เอามาล้ำมาลุ้นรางวัลนะครับก็ลุ้นแล้วกันว่าจะได้รับรางวัลอะไรไปส่วน
ค่ะ ก็เสาร์หน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง อ่า ตอนต่อใช่ไหมคะตอนต่อค่ะ
ตอนต่อของฮ่องกง นะครับก็เป็นฮวงจุ้ยฮ่องกงนะครับ
อืม
ไปดูว่าเขาใช้ฮวงจุ้ยกันเข้มข้นแค่ไหน
ค่ะ
การเรียนฮวงจุ้ยแบบนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา พอเรามีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นมากนะครับในขณะที่ธุรกิจใหญ่ๆสเกลเป็นพันล้านหมื่นล้านเขาใช้ฮวงจุ้ยกันเป็นเรื่องปกติ
อืม
อาจารย์สอนให้เพื่อหนึ่งคือเราเกิดความเชื่อมั่นพอเราเชื่อมั่นปุ๊บในการทำฮวงจุ้ยครั้งต่อๆไปของเราเนี่ยมันจะง่ายขึ้นและมันจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น
พูดง่ายๆว่าวิสัยทัศน์จะกว้างไกลขึ้นนะคะ
ใช่ นะครับ
อ่ะส่วน
นอกเหนือจากที่ได้ได้ได้ความเชื่อมั่นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้คือความรู้พื้นฐานนะครับอย่างเช่นอะไรควรมีอะไรไม่ควรมีอะไรมีได้อะไรมีไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นมากเราเรียกว่าเกร็ดสำคัญสำคัญ
อืม
ก็จะมีสอดแทรกทุกครั้งที่ท่านอาจารย์สอนว่าอันนู้นได้อันนี้ไม่ได้ พวกนี้มันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้เลยนะครับโดยที่เราแก้ไขเองที่บ้านได้ไม่ต้องรอท่านอาจารย์ไปตรวจ
ก็หลังจากไปตรวจงานมาแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะ
อืม
วันที่ท่านอาจารย์ไปทำงานวันเสาร์นะคะ
อืม
เคสนี้ก็อยากจะเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ฟังจากปากท่านอาจารย์เองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ในรายการ ฮวงจุ้ยรับอรุณนะคะ
อืม
ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่ใช้พัดลม อืม คือ ลูกศิษย์ย้ายขึ้นบ้านดาวเหินสวรรค์แล้วก็ทำฮวงจุ้ยมาประมาณปีนึงแล้วท่านอาจารย์ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงยัง
อืม อืม ไม่ค่อยคืบหน้า
ใช่ยังไม่คืบหน้า ตามที่พลังควรจะเป็นนะนะ
เท่าที่ควร อ่าอ่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็พอไปดูอ้าวพัดลมนี่เองเราจำได้ไหมคะว่าเคสพัดลมมีอยู่บ้านหนึ่งนะที่ท่านอาจารย์บอกว่า เคสพัดลมสีแดงใช่ไหมตอนนี้ก็คือลูกศิษย์ก็เลิกใช้ไปแล้วนะพัดลมสีแดงเลิกใช้ไปแล้วนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ เอาไปถวายวัดแล้วนะครับ
บังเอิญว่าตั้งอยู่ในตำแหน่งผิดนะตั้งอยู่ในตำแหน่งห้าผีนะคะพัดลมสีแดงนั้นก็เลยยิ่งเพิ่มความเป็นอัปมงคลให้กระจายขึ้นไปแต่ทีนี้ปรากฏว่าอันนี้ก็ใช้พัดลมสีขาวนั่นแหละแต่ตำแหน่งที่เขาตั้งนะคะคือตำแหน่งที่อยู่ข้างเตียง
อืม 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 อืม
อืม ก็ปรากฏว่าโอ้คุณพระคุณเจ้าท่านอาจารย์บอกเนี่ยพัดลมตั้งอยู่ที่ไหนนะมันก็พัดพลังออกจากตรงนั้น
เออ
นะคะดูลักษณะการเป่าแล้วกันแล้วเวลามันเป่าเนี่ยมันไม่ได้เป่าเป็นเส้นทางแบบนี้นะคะ
อืม
มันเป่ากระจายไปแบบนี้
เออ
เพราะฉะนั้นพอตั้งพัดลมไว้ข้างเตียงแล้วก็เปิดไว้ตลอดเวลา
อืม
มันก็เป่าออก
ตัดพลัง
เท่ากับว่าใช่เท่ากับว่าตัดพลัง
ที่จะเข้าเตียง
ถูกต้องอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองตำแหน่งที่ตั้งวางเนี่ยคือตำแหน่งทิศใต้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็
เออ เออ
ผลักพลังออกจากทิศใต้ด้วย
เออ
อ่ะอันนี้เรื่องที่สองเรื่องที่สามปรากฏว่าเขาเอาเขานำพัดลมนั้นมาตั้งจ่อบริเวณหัวเข่า
อืม
แล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เจ็บเข่าเจ็บข้อหรอก
อืม
เขาก็บอกว่าก็นี่ก็ตอนนี้ก็เจ็บอยู่ <laughs> ทุกครั้งที่นอนเตียงก็เจ็บตลอดเลยนะท่านอาจารย์มันจะไม่เจ็บได้ยังไงล่ะอันนี้เขาถือว่าเขาเรียกว่า
อืม นะ เออ พิฆาต
มันเป็นพิฆาตคือมันเป็นการเติมพลังหยินไงป๊าเพราะว่าลมใช่ไหมทีนี้มันเท่ากับว่ากระดูกอ่ะ
เออ โอ้โห
มันได้รับลมมากเกินไปไง
เออ
อ่ะก็คือมันกลายเป็น
นี่ถึงว่านะ
ลมลมอยู่ในกระดูก
เออเออ
แล้วก็เลยเกิดอาการเจ็บป่วยอักเสบอาจารย์บอกว่านี่ยังดีนะ ว่ามันยังไม่ถึงถ้าเกิดว่านานกว่านี้เกินสักสามปีเนี่ยคราวนี้ล่ะ
เข้ากระดูก
จะเกิดอาการชาแบบชาถาวรเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็จะมีอาการชาเป็นพักๆอืม
เออนี่นะถึงว่านะสมัยก่อนคนโบราณก็ถึงห้ามเอาพัดลมไปจ่อ
เห็นไหม อ่าใช่
เวลาตอนกลางคืนเรานอนแล้วเราก็เอาพัดลมไปจ่อเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
พอเราตื่นมาเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบายตัวเออเออมันก็ประหลาดเนาะ
ปวดหัวหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง คืออาจารย์บอกว่ามันคือมันมันคือการเพิ่มพลังหยินเอาหยินน่ะไปเป่าเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พลังชี่หยางในร่างกายเนี่ยมันหายไป
อืม อืม อืมอืม
สูญสลายหายไปด้วยทีนี้
อืมอืม
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยโดยลักษณะถ้าคุณจะใช้พัดลม
อืม
คุณจะต้องรู้ว่าคุณควรจะตั้งที่ไหน
เออตั้งทางไหนหันไปทางไหน
ใช่ ตั้งตรงไหนตำแหน่งไหน
เออ
เพื่อที่แล้วลมที่จะใช้เนี่ยนะจะลมแบบกระจายสายหน้าเธอไม่รักหรือว่าลมระดับสองระดับสามนี่ก็ไม่ได้นะเพราะถือว่าพลังก็จะกระจายไปหมดเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะเป่าเพื่อที่จะนำพลังไปทางใดทางหนึ่งเนี่ย
อืมอืม อืม
ก็คืออันนี้บ้านนี้ก็โชคดีบ้านนี้อาจารย์ก็ชี้ตำแหน่งให้แล้วว่าจะตั้งตรงไหนใช่ไหมคะเพราะว่าเขาแพ้แอร์อืมปัญหาคือเขาแพ้แอร์เขาถึงย้ายไปใช้พัดลมแต่ปรากฏว่า
อืม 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 แค่พัดลมเออเออ หนักซวยเข้าไปอีก
พัดลมเนี่ยเออกลายเป็นตัวขัดขวางพลังอย่างที่สุดเลยนะ
อันนี้ เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบพัดลมอืม
ใช่จริง <laughs> อ่ะก็ก็ท่านอาจารย์บอกว่าใช้ลมเนี่ยระดับหนึ่งพอ
อ่าก็ อ่า
คือลมเอื่อยๆอ่ะแล้วเป่าจากมุมเหมือนจากหมิงฉายเว่ยไปที่เตียงเขา
เอื่อยเอื่อยใช่ใช่ อืม อ่าอ่า
นำพลังแห่งความ <laughs> ใช่
มงคลไปนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีทิศทางที่ถูกต้องนะเรายังสามารถจริงๆในหนังสือท่านอาจารย์เนี่ยมีเคล็ดนะคะทำเกี่ยวกับพัดลมนะ
อืม
คือสามารถที่จะแขวนเหรียญเหรียญจีนสามเหรียญ
อ่า
ผูกด้ายแดงไว้ได้แล้วก็แขวนลูกแก้วคริสตัลเล็กๆไว้ได้ที่ตะแกรงนะที่ตะแกรงเพื่อเวลาลมผ่านแล้วเนี่ยลมจะผ่านเหรียญ
เพื่อ เออตะแกรงหน้า ผ่านไปอันนี้นี่คือเคล็ดง่ายๆนะครับเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ที่ป๋าบอกที่เราเรียกว่าเกร็ดสำคัญสำคัญเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยและคุณสามารถทำได้เลยเนี่ยมันก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้อย่างเช่นนะครับอ่ะหน้าตะแกรงพัดลมนะครับการแขวนเหรียญสามเป็นการสร้างสภาวะหยาง
อืม
แล้วก็ความมั่งคั่งความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้น
ค่ะ
การเอาเหรียญโปรยไปติดที่ใบพัดของแอร์ไอ้หน้ากากแอร์ที่ฟินแอร์เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ช่วยเพิ่มความเป็นมงคลนะครับก็ติดตามกำลังเลยหรือว่าติดตามความรู้ที่เรามีจะหกเหรียญจะเก้าเหรียญจะสิบเหรียญก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ทีนี้
เออ
นอกเหนือจากพัดลมแล้วเนี่ยบางคนเนี่ย ก็บางบ้านก็ไม่ได้ใช้พัดลมหรอกก็เป็นแอร์หมดแต่ว่าบังเอิญว่าทิศทางการติดตั้งแอร์นั้นน่ะเราถ้าเป็นถ้าเป็นทางเราเนี่ยเราก็จะบอกว่าลมก็จะเป่าสวนประตูนะคะอันนี้คือข้อต้องห้ามเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประตูหน้าประตูห้องนอนนะคะหรือว่าเป่าออกทางหน้าต่าง
อืม สวนใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
ก็เป็นอันตรายเช่นเดียวกันนะคะมันก็คือการสูญเสียพลังแบบหนึ่งอืม
เป็น เออ คือมัน ถูกต้องดูด้วยแล้วก็มันตัดมันขวางเส้นทางพลังได้ไหมอาจารย์ป๋าจำได้อีกเคสหนึ่งที่บ้านดาวเหินเหมือนกัน
ค่ะ อืม
บังเอิญห้องที่เปิดประตูดาวเหินนะมันอยู่มันอยู่มุม
ค่ะ
แล้วการที่จะออกจากห้องนั้นมาเนี่ย
อืม
มันมีแอร์
อืม
อยู่ตรงมุมเหลี่ยมพอดี
ค่ะ
แล้วมันเป่าลงเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามันตัดพลังเนี่ย ขังพลังที่เข้ามาเนี่ยให้มันอยู่แต่ในเพราะห้องนั้นห้องนั้นเลยกลายเป็นห้องพลังแล้วมันไม่ไปทั่วบ้าน
อ่ะ
มันก็ขวางอยู่ตรงนั้นมันเหมือนกับ
นี่
ซับจะมาแล้วเอาอะไรไปดันมันไว้อุดมันไว้อย่างเงี้ย
ใช่ แล้วบ้านนี้นะ
อืม
บ้านนี้นะไม่ใช่แค่เฉพาะพัดลมนะ
เออ
ช่องแอร์เนี่ยก็คือเราบอกเขาว่าเราต้องทำบังช่องแอร์นิดนึงใช่ไหมแต่ปรากฏว่าช่างเนี่ยทำให้อย่างแน่นหนาแน่นหนาชนิดที่เหมือนมีคานบังอย่างเงี้ย
เออ บังใช่ใช่ อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็เลยเป็นช่องมาอาจารย์ก็บอกว่าอันนี้ก็กลายเป็นม่านพลังอีกแบบนึง
เออ
ก็เลยทำให้ถ้าเขาเปิดแอร์เมื่อไหร่ก็ปรากฏว่าพลังเนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่จากจากห้องจากประตูสวรรค์
พลังก็ไม่ไปไหน เออ
ไปถึงโต๊ะอาหารหรือว่าไปถึงครัวไปถึงเตาเตาหรือว่าไปถึงเตียงอีกเตียงหนึ่งหรือว่าโต๊ะทำงานได้อะไรแบบนี้ก็คือถูกตัดพลังแบบนี้เหมือนกันอืม
เออ เออ อ๋อเออ อันนี้ป๋าป๋านึกออกป๋าป๋านึกออกเพราะว่าป๋าเคยขึ้นไปดูเขาตอนที่เขาทำเสร็จป๋าก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมัน
ใช่ สรุปใช้ไม่ได้
ทำ ทำสักขนาดนั้น
ใช่รู้รู้ไหมแล้วคือเราบ้านนี้นะ
เขาเรียกว่าเจ้ากรรมเยอะ
เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาในรูปแบบของช่างด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ เออ
ช่างคนเดียวกันที่ทำบังแอร์ให้เขาอะอะตอนบังแอร์เนี่ยแน่นหนามากใช่ไหมป๋าแต่พอตอนไปทำประตู
เออ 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 เออ
ทำประตูกั้นพื้นที่อะ
เออ
โอ้โหขอโทษนะคะ
เออ
ช่วยยิ่งกว่าช่วยอีกค่ะ
เออ
คิดตังเข้าไปสามพันแล้วทำประตูเอาฟิวเจอร์บอร์ดอะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้อันป๋าป๋าก็เห็นป๋าก็เห็น
มาแปะไว้อะ อ่าอันนี้ก็คือถ้าอาจารย์ก็บอกโอ้ตายตายตายอันนี้ก็เรียกว่าประตูยาจกนะมีแบบนี้ในพื้นที่ก็ไม่ได้
ถูกครับเราเคยคุยแล้วเรื่องประตูเนี่ยนะเนาะ
เพราะว่า ใช่แล้วปรากฏว่าประตูยาจกเนี่ยมันอยู่ในทิศเหนือไงพอมันอยู่ในทิศเหนือแล้วมันเป็นทิศเกี่ยวกับธุรกิจการงานใช่ไหมคะเขาก็เลยแบบ
อืม เงินด้วยเออ เงินช็อตเงินยาจกนะ
งานก็ไม่ได้เงินก็ไม่มีอ๋อข้อสำคัญที่สุดพัดลมที่ตั้งแล้วก็อาจารย์บอกว่าเป่าออกจากทิศใต้อะ
เออเออ
บางทิศใต้เนี่ยเป็นที่เกี่ยวกับกระแสเงินสดใช่ไหม
เออ
ก็เลยติดขัดไง
เออเออปัญหาคือการตกแต่งการการทำฮวงจุ้ยอย่างที่ป๋าบอกนะ
สรุปแล้ว คือเรื่องเล็กน้อยมากแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันกลายเป็นมันมันกลายเป็นปัจจัยใหญ่นะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเส้นทางพลัง
ถูก อ่าอันนั้นน่ะสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเส้นทางพลัง
อืม
เราเข้าใจการเคลื่อนที่ของพลังเราจะควบคุมมันได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราเข้าใจอีกอันหนึ่งอย่างที่ป๋าบอกนะฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีทั้งศาสตร์และก็ศิลป์นะครับ
อืม
ศาสตร์คือกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆข้อบังคับเงื่อนไขต่างๆศิลปะเนี่ยคือการอยู่ด้วยที่อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วดูดี
ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นต้องแพงแต่ดูดีดูให้มันสมดูให้มันเหมือนตั้งเขาเรียกว่าตั้งใจทำ
เขาเรียกว่า ดูแล้วเหมาะสมกับพื้นที่ด้วยไปกันได้กับธุรกิจไปกันได้กับพื้นที่กับการตกแต่งโดยรวมทั่วไปนะคะ
อืม อ่า ใช่ใช่ แล้วอย่างที่
แล้วก็ไม่รก
ปานบอกไม่รู้คือแล้วทำ
อืม เพราะบางทีอาจารย์สั่งเพชรเหมือนจะเยอะมากนะแต่ว่าถ้าจัดในพื้นที่ถ้าดูดีแล้วเนี่ยมันก็คือการตกแต่งใช่
คนจัดเป็นมันสวยแต่คนจัดไม่เป็นมันรกนะครับมันก็จะเกะกะเพราะฉะนั้นพวกนี้อาจจะต้องมีโอกาสดูรายการบ่อยๆบางทีตาโตก็ถ่ายให้ดูบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง อืม อืมอืม
บางครั้งเราไปเห็นอะไรเราก็เอามาเป็นคำแนะนำบ้าง
ค่ะว่าเออแบบนี้ใช้ได้นะแบบนี้ไม่ดีนะอะไรแบบนี้
อ่า หรือเป็นคนที่นิสัยดีมีกัลยาณมิตรนะครับมีเพื่อนฝูงก็เพื่อนฝูงก็พาไปดูบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เรียนรู้ไว้นะครับแล้วก็เราต้องอยู่กับมันถ้าเราคิดจะทำฮวงจุ้ยแล้วการทำฮวงจุ้ยเนี่ยคือ ทุกอย่างของชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องปราณีตกับมันถ้าเราให้ความสำคัญเราปราณีตกับเขาเขาก็ให้พลังที่ปราณีตกับเราเหมือนกันแต่ถ้าเราหยาบเขาก็ให้พลังที่หยาบกับเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อาจารย์ให้ไปหรือว่าทุกอย่างที่อาจารย์สั่ง
อืม ค่ะ
อย่าทำลวกๆทำให้บรรจงทำเพราะว่าเราเห็นนะทุกคนที่ตั้งใจทำแล้วทำแบบมีจินตนาการนะมันจะออกมาดูดี
อืม แล้วก็เนียบ
เออแต่ถ้าคนแบบทำแบบขอไปทีเนี่ยมันจะเหมือนลงศพทุกทีเลย
อืม
นะมันจะออกให้ไปเขวไปทางนู้นทุกทีเลยมันจะออกเป็นเหมือนกับอะไรไม่รู้เออแบบ
ค่ะ ค่ะ อะไรสักอย่างนั่นแหละเออ
ดูซอมซ่อดูลำบากเนี่ยนะครับ
ค่ะ ถูกอ่ะ
อันนี้ก็คือข้อเสียหายนะอ่ะเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว วันนี้
ย้ำกันอีกทีนะวันที่วันเสาร์ที่สิบสองนะครับเจอกันที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันมานะครับตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับวันนี้เรา
เลิกกี่โมงค่อยว่ากันนะ
เออเราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ